Welcome back to Turbo Talk World วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งกับเรื่องราวสุดลับที่หลายคนรอคอย เพราะวันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งเข้าไปในข้อมูลระดับใต้โต๊ะของรถกระบะรุ่นที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดตอนนี้นั่นก็คือ 2026 Isuzu Pickup รุ่นใหม่ ที่ถูกพูดถึงแบบเบาๆแต่ลือกันหนักมากในวงการรถกระบะไทยว่าอาจเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของ Isuzu และอาจเปลี่ยนเกมของตลาดกระบะในไทยแบบไม่เหลือซากเดิมกันเลยทีเดียว หลายคนอาจสงสัยว่ารุ่นใหม่นี้มันพิเศษ แค่ไหนทำไมถึงมีข่าวลือออกมาเป็นชุดๆ ทั้งดีไซน์ใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ ไปจนถึงระบบความปลอดภัยที่ถูกพัฒนาให้ก้าวกระโดดกว่าเดิมมากๆ ซึ่งเอาจริงๆ แล้วข้อมูลหลายอย่างยังเป็นความลับแต่เท่าที่วงในคนหนึ่งเล่าให้ฟังแบบหลุดๆนี่บอกเลยว่า 2026 Isuzu Pickup มีของเด็ดซ่อนอยู่เพียบ ไม่ใช่แค่ปรับหน้าตา ตามกระแสแต่เหมือนตั้งใจจะยกระดับกระบะทั้งคันให้ไปสู้กับตลาดโลก ทั้งญี่ปุ่น ออสเตรเลียและตลาดอาเซียนแบบหมดหน้าตัก เริ่มจากเรื่องดีไซน์ก่อนเลยมีการกระซิบว่า 2026 Isuzu Pickup จะใช้เส้นสายที่ดุดันขึ้นไฟหน้าเปลี่ยนเป็นดีไซน์ใหม่ ที่คมกว่าเดิมมีเส้นเลดลักษณะคล้ายกรงเล็บ ที่ทำให้ด้านหน้าดูเฉียบกว่าเดิมมากกระจังหน้าถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยระบบระบายอากาศของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ที่ทรงพลังขึ้นด้วยตัวถังด้านข้างเพิ่มความเหลี่ยมทำให้ดูบึกบึนแบบสไตล์ออฟโรดและท้ายกระบะปรับดีไซน์ ให้มีไฟท้ายรูปแบบใหม่ ที่แหลมคมขึ้นให้ feel แบบรถอเนกประสงค์มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ พูดถึงเครื่องยนต์ที่ลือกันหนักมากก็คือ Isuzu อาจเปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลเจเนเรชันใหม่ ขนาด 1.9 และ 3.0 ตัวปรับปรุงแรงบิดให้สูงขึ้นลดอัตราการสิ้นเปลือง และรองรับมาตรฐานไอเสียที่จะเข้มงวดขึ้นในปี 2026 ส่วนอีกกระแสหนึ่งที่ทำให้ทุกคนฮือฮาก็คือการมีโอกาสที่ Isuzu จะเปิดตัวรุ่นไฮบริดดีเซลครั้งแรก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่หลายค่ายกำลังวิ่งแข่งกันอยู่ตอนนี้ถ้า Isuzu ทำจริงบอกเลยว่า ตลาดกระบะไทยสะเทือนแน่นอน เพราะคนไทยชอบประหยัดแต่ก็อยากได้แรงและรุ่นนี้อาจตอบโจทย์แบบครบเครื่องสุดๆ ระบบช่วงล่างก็มีข่าวว่า Isuzu อาจปรับให้เหมาะกับการใช้งานทั้งบนถนนดำและถนนลุยมากขึ้น มีการปรับโช้คให้มีระยะยุบมากขึ้นทำให้ขับนุ่มขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงตามสไตล์ Isuzu ไว้เหมือนเดิม รวมถึงโครงสร้างตัวถังใหม่ที่อาจใช้เหล็กชนิดพิเศษ เพื่อลดน้ำหนักแต่เพิ่มความแข็งแรง ช่วยให้ทั้งประหยัดน้ำมันและปลอดภัยขึ้นไปพร้อมกัน ด้านเทคโนโลยีภายในก็ไม่น้อยหน้ามีข่าวลือเกี่ยวกับจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้นมีระบบเชื่อมต่อมือถือที่เสถียรกว่าเดิม และฟีเจอร์ใหม่ที่หลายคนอยากได้อย่างหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ดูทันสมัยกว่ารุ่นปัจจุบันอีกหลายเท่าบวกกับการเพิ่มระบบช่วยขับอัตโนมัติ เช่นระบบเตือนรถในมุมอับระบบรักษารถ ให้อยู่ในเลนไปจนถึงระบบเบรกอัตโนมัติ แบบใหม่ที่ตรวจจับคนเดินถนนได้แม่นขึ้นกว่าเดิมทั้งหมดนี้อาจทำให้ 2026 Isuzu Pickup กลายเป็นกระบะที่ล้ำที่สุดเท่าที่ Isuzu เคยทำมา อีกเรื่องที่หลายคนไม่พูดถึงแต่สำคัญมากคือการเก็บเสียงจากห้องโดยสารมีข่าวว่ารุ่นใหม่ นี้มีการปรับซีลประตูใหม่ เพิ่มฉนวนลดเสียงสั่นสะเทือนจากช่วงล่าง เพื่อให้ขับนานๆแล้วรู้สึกสบายเหมือนนั่งใน SUV มากกว่ากระบะธรรมดา ซึ่งเหมาะมากกับคนไทย ที่ใช้รถกระบะแบบไลฟ์สไตล์ไม่ใช่แค่ขนของอย่างเดียวเหมือนสมัยก่อน สุดท้ายคือคำถามสำคัญที่สุด ราคาจะไปจบตรงไหน ตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขชัดๆ แต่จากข้อมูลที่หลุดออกมาการอัปเกรดทั้งหมดนี้อาจทำให้ราคาขยับขึ้นเล็กน้อยแต่ก็มีแนว